ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขออัปเดตราคาสักนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับตลาดคริปโตในตอนนี้นะฮะก็เลยได้ว่า top หนึ่งร้อย โอ้โห ผมเพิ่งเห็นว่า Popcat ตอนนี้พัมขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆขึ้น top หนึ่งร้อย แล้วนะครับนะแล้วก็ WorldCoin แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้เพิ่งที่จะดูกราฟ WorldCoin ไปเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ลงไปแรงมากๆเนาะแล้วก็กระแส เอ ไอ เพิ่งที่จะ drop ลงไปหลังจากที่ Apple เขามีในเรื่องของการยกเลิกดีลนะครับที่จะซื้อในเรื่องของตัว OpenAI นะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนั้นโอ้โหแฟนๆ เอ ไอ แซงอยู่พอสมควรแต่ เรียกได้ว่าพอเขาไม่ดีราคาจะพุ่งสวนหรือเปล่าตอนนี้พุ่งแล้วนะครับนะเมื่อคืนนี้ก็ลองลองเข้าไปดูกันได้นะครับในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับนะแล้วก็ เฮก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที โอ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Shiba สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Fed สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะกลุ่ม เอ ไอ ชักเริ่มมาแล้วแล้วก็ ซี เอฟ เอ็กซ์ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะตอนนี้เหรียญจีนก็เรียกได้ว่านิ่งๆไปสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า จีนเขาหยุดวันชาติไปเพื่อนๆนะประมาณสักเจ็ดวันนะนะรวมเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมีเกือบสิบวันนะครับนะซึ่งก็จะเปิดทำการในที่ในวันที่แปดนะครับคิดว่าแบบนั้นนะหรือว่าช่วงสัปดาห์หน้านะครับพอเรารู้อยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้โอ้โหหุ้นจีนพัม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  ไม่รู้ว่าหลังจากนี้นะครับหลังจากที่จีนเปิดทำการคริปโตจีนจะว่ายังไงนะครับแต่ที่นี้ผู้นำก็คือ Conflux ซี เอฟ เอ็กซ์ ตอนนี้พัมกระจุยไปแล้วในตอนนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับนะอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน แล้วก็ Ethereum สองพันสี่ร้อย นะครับนะ บี เอ็น บี ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ Solana หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับก็ดูว่าในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมา Bitcoin ลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ Ethereum ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห Ether ลงมาหนักมากนะฮะแล้วก็ บี เอ็น บี ลงมา ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Solana ลงมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็โดยรวมแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายังลงอยู่นะแต่ก็ถือว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเริ่มกลับขึ้นมานะครับก็เลยได้ส่งผลให้เขียวกันตามที่เห็นอย่างทุกวันนี้นะครับนะแต่ก็ที่นี้นั้นผมว่าโอเคแหละมันอาจจะมีความผันผวนเป็นเป็นบางช่วงเวลานะครับแต่ถ้าเราซูมเอาออกมาดูย้อนหลังกลับไปในหลายๆปีไม่ว่าจะเป็น สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ย คิว สี่ เนี่ยโอ้โหถ้าเราดูนะ สองพันสิบสอง พัมขึ้นมา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือปีที่เป็นปี halving นะฮะ ปี halving เนาะปี สองพันสิบหก ก็คือปีที่มีการ halving ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือไตรมาสสุดท้ายนะปี สองพันยี่สิบ พัมมา หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ล่ะเท่าไหร่นะครับนะถ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือราคาบิตคอยน์จะอยู่ที่แสนหนึ่งประมาณนั้นนะก็มีโอกาสหรือเปล่าที่ ไตรมาสสุดท้ายนี้จะขึ้นเป็นหลัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราดูเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยนะฮะในช่วงสามครั้งก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีเป็นหลักเกือบๆร้อยหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับในช่วงตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าราคาลงมาก่อนนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็พัมแรงเลยนะครับขึ้นจาก สองหมื่นหกพัน ขึ้นมาแบบไป สามสี่ หมื่นนะในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่แล้วนะครับนะก็ถือว่าตุลาปีนี้นะครับนะโอ้โหมาถึงดั้มหนักเลยนะฮะมีในเรื่องของสงครามอิหร่านกับอิสราเอลนะครับ หลังจากนี้จะพัมหรือเปล่านะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสงคราม บางทีอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการซื้อของนะครับนะนี่ก็ต้องรอดูนะว่า Bitcoin จะพัมเหมือนกับตอนช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสาม ตุลาได้หรือไม่ที่ตอนแรก dump ก่อน หลังจากนั้นพัมกระจุยนะฮะรอบนี้ dump ก่อน หลังจากนั้นพัมกระจุยได้หรือไม่นะฮะเดี๋ยวต้องจ้องกันให้ดีนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าเราดูในเรื่องของ อี ที เอฟ Flow ตอนนี้วันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้เลยนะมี อี ที เอฟ Flow บวกขึ้นมาแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้โอ้โหแดงอ่วมเลยนะเพื่อนๆตอนช่วงสงครามนี่คือแดงหนักเลยนะครับนะก็ตอนนี้กลับ comeback เข้ามา ยี่สิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ มาเรียบร้อยแล้วนะครับนะยินดีด้วยนะครับนะเลยเดียวว่า แดงจบแล้วหรือยังนะครับถ้าเราดูแดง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 รอบนี้เขียวแล้วหรือยังเรารู้อยู่แล้ว อี ที เอฟ ถ้าเขียวไปเรื่อยๆเนี่ยส่งผลให้ราคา Bitcoin ฟินได้แน่นอนนะครับนะเพราะว่า Bitcoin ราคามักที่จะไปตาม flow ของ อี ที เอฟ อยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนช่วงต้นนะครับนะว่าคริปโตจีนกำลังเริ่มกลับมานะครับนะแล้วก็วันชาติจีนกำลังจะหยุดจบแล้วนะครับนะก็คือจะเริ่มทำงานทำการกันอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราดูเซี่ยงไฮ้ Composite Index ตอนนี้ pump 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 เปี้ยงขึ้นมานะครับนะพัมแรงมากนะครับถ้าเราดูเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่จีนพัมนะฮะบิตคอยก็พัมจีน dump บิตคอยก็ออกข้าง dump ลงมานะฮะแต่ถ้าจีนพัมล่ะบิตคอยจะไปด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นการเปรียบเทียบเซี่ยงไฮ้ Composite Index กับทางบิตคอยนะครับนะซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าจีน น่าจะชื่นชอบบิตคอยค่อนข้างเยอะนะครับนะก็ต้องรอดูว่าจีนพัมจะมาหรือเปล่านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่คาโปสักเล็กน้อยนะครับนะเมื่อวานในไลฟ์ก็ได้พูดถึงกันไปนะว่าคาโป bearish แล้วนะครับนะหรือว่ามองว่าจะลงไป สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น นะครับนะก็ว่ากันไป Ethereum จะลงไป หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน นะครับนะก็ พอลงไปเลเวลนั้นเนี่ยเราค่อยขึ้นหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าก่อนจะพัมต้อง dump สักรอบนึงก่อนอารมณ์เหมือนตอนแบบช่วงโควิดก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าคนก็มักที่จะมองไปในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเสมอๆนะครับนะซึ่งตอนช่วง สองพันยี่สิบ คนก็มองไปตอน สองพันสิบหก นะฮะว่ามันจะพัมเลยแต่ก็ dump สักรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยพัมนะซึ่งบางทีมันอาจจะไม่เป็นไปตามแบบที่เราคิดนะครับเพราะว่าตอนปี สองพันยี่สิบ เราก็มองว่ามันจะเป็นเหมือนกับตอนปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ซึ่งมันก็ขึ้นเลยถูกต้องไหมแต่ สองพันยี่สิบ ก็โดนสับขาหลอกรอบนี้คนก็มองว่าจะ dump เหมือนรอบตอนปี สองพันยี่สิบ ต้องรอดูมันจะ dump ตามที่คนคิดหรือเปล่านะครับนะซึ่งตอนนี้คาโป bearish เรียบร้อยว่าจะลงมาโซนนี้นะฮะอันนี้คือในเรื่องของตัว altcoin นะลงมาตู้มแบบนี้ก่อนล้างก่อนนะฮะแล้วค่อยขึ้น อะไรแบบนี้อ่ะก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ถ้ามันลงมาโซนนี้ก็ถือว่าโซนสวยนะ buy zone ตรงนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็น เป็นโซนที่ค่อนข้างเป็นหัวตรงนี้นะครับนะหรือว่าเบรกขึ้นมาได้แล้วก็ลงไป retest แล้วไปต่อนะครับแต่จริงมันก็ลงมา retest เป็นหางมาเล็กๆแล้วนะแต่เราไม่รู้ว่าลงมา retest ตรงนี้จบแล้วหรือยังนะครับนะที่มันลงมาในช่วงเดือนสิงหาตอนที่เกิดในเรื่องของ Yen Carry Trade นะครับก็ ไม่รู้สินะครับนะผมว่าคงจะตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณรอตรงนี้ก็ต้องรอไปนะแต่สำหรับผมคงไม่รอแล้วนะครับแต่ถ้ามันหลุดก็ต้องออกนะเพื่อนๆนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะครับเราก็แค่ พยายามที่จะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีเพื่อที่จะขี่ wave wave นี้ <laughs> หมายถึงว่าขี่ wave ขึ้นนะไม่ใช่ขี่ Honda Wave นะ <laughs> ขี่ขี่กระทิงรอบนี้แล้วกันเอาแบบนั้นแล้วกันขี่กระทิงรอบนี้ไปให้ได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวของทางเอ่อ เอช บี โอ สักนิดหนึ่งนะครับนะผมว่าหลายๆคนน่าจะจับจ้องแล้วก็ติดตามกันอยู่นะครับนะในวันที่แปดนะครับตุลานะอีกไม่กี่วันนะครับจะมีสารคดีนะครับเกี่ยวกับคริปโตนะครับหรือว่า Bitcoin นั่นเองนะครับจาก เอช บี โอ เลยนะฮะที่เขาไปเปรยนะฮะว่าจะเฉลยหรือว่าเปิดเผยนะฮะว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง นั่นเองนะครับนะโอ้โหนี่หลายคนก็เลยได้ว่าอยากรู้นะแต่ผมคิดว่าสุดท้ายคงไม่มีคงไม่รู้หรอกนะคิดว่าแบบนั้นนะครับนะก็คงอยากที่จะให้เรารู้กันเองแหละนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าใครเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะวันที่วันที่หกนะครับเพื่อนๆนะซึ่งล่าสุดคุณอดัมแบล็กนะฮะก็ได้ออกมาปฏิเสธทันทีนะครับนะว่า not me นะครับนะซึ่งก็เขาก็ถือว่าเป็นตัวตัวตึงอยู่แล้วนะครับนะตัวตึงว่าว่าว่าเป็นซาโตชินะครับนะเพราะว่าเป็นยุค โอ จี เก่าแก่มากๆนะครับนะ cypherpunk นะฮะก็ไม่มีใครรู้นะครับเพื่อนๆนะแต่เขาบอกว่า not me นะครับนะซึ่งก็คงจะไม่ใช่หรอกมั้งนะครับสุดท้ายแล้วผมว่าเราคงไม่รู้หรอกว่าใครนะฮะซึ่งมันไม่สำคัญว่าใครนะครับเพื่อนๆนะดีแล้วที่ไม่รู้นะครับนะก็ จะได้แบบนะลั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่ถ้ารู้ตัวเนี่ยผมว่าแหมนะฮะอาจจะอาจจะเซ็งๆนิดหนึ่งนะครับแต่ผมว่าไม่รู้ว่าดีแล้วแต่คิดว่าไม่รู้อยู่แล้วนะครับนะในหนังเรื่องเรื่องนี้ในสารคดีเรื่องเรื่องนี้นะครับนะก็เข้าไปติดตามกันได้ที่ทาง เอช บี โอ ไม่รู้เสียตังค์วันนะเพื่อนๆนะก็รอดูกันแล้วกันนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตกันบ้างนะครับนะขอพาไปดูที่ total market cap กันก่อนเลยนะฮะก็ถือว่าตอนนี้ตลาดโดยรวมของคริปโตเนี่ยก็ตอนนี้อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง trillion นะถือว่าลงมาจากช่วง peak เนี่ยที่ประมาณแบบสาม สามเป๊ะๆเลยนะสามเป๊ะๆเลยนะครับนะก็ลงมาจริงๆลงมาแบบถึง แปดแสน ล้านนะฮะโอ้โหลงมาหนักเนาะแล้วค่อยขึ้นมานะฮะตอนนี้ก็มีโอกาสจะกลับขึ้นไปเลยหรือเปล่านะครับนะก็ต้องรอดูนะครับแต่ที่นี่ตอนนี้ราคาเนี่ยยังไม่สามารถได้ยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยได้นะสำหรับตัว Market Cap โดยรวมของตลาดทั้งตลาดนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเล็กน้อยนะครับนะว่าราคายังยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยทั้ง เอส เอ็ม เอ ทั้ง อี เอ็ม เอ ยังไม่ได้เลยในตอนตอนนี้นะครับนะแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับนะแต่ถ้าเราดู Bitcoin เนี่ย Bitcoin ก็ยังยังโอเคอยู่นะถ้าเราดูราคา Bitcoin Time Frame Day ตอนนี้ก็ยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ได้แล้วสำหรับเส้นสองร้อยนะ เส้นสองร้อยนี่คือราคา Bitcoin ยืนอยู่เหนือได้แล้วนะครับแต่ เอส เอ็ม เอ เนี่ยยังไม่สามารถยืนได้นะครับ เอส เอ็ม เอ อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน ประมาณนั้นนะครับนะแต่ถ้า อี เอ็ม เอ ก็อยู่ที่ หกหมื่น ตอนนี้กลับขึ้นมาได้แล้วก็ยังถือว่าโอเคนะครับนะก็หวังว่าจะไปจริงๆสักทีในรอบรอบนี้นะครับรวมถึงถ้าเราดูในด้านของกราฟ ห้า day นะครับนะตอนนี้ก็ถือว่ามีสัญญาณเรียบร้อยแล้วในการ cross ตัดขึ้นมานะครับนะสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับนะเรียกได้ว่าเวลาที่ ชาร์ตมันตัดขึ้นมาเนี่ยนะครับนะเปลี่ยนจากแดงไปเป็นเขียวของ เอ็ม เอ ซี ดี ระดับ ห้า day นะอันนี้ใหญ่มากนะ ห้า day นะครับก็พัมไปก่อนนี้ได้เท่าไหร่ขอวัดดูซินะครับ ก่อนอันนี้พัมในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ พัมขึ้นมาราวๆสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะรอบนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกรอบนึงล่ะนะครับรอบนี้เปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวรอบนี้พัมขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปต่อจนสุดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสำหรับเขียวรอบนี้สำหรับเขียวรอบนี้เดี๋ยวผมวงเอาไว้ดีกว่านะครับรอบนี้ รอบนี้ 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 แล้วก็ในขณะนี้นะครับ ถ้าเรา zoom in เข้าไปนะฮะกำลังจะ cross จริงๆ cross นิดนึงแล้วด้วยนะเพื่อนๆถ้าเราดูเห็นปะเขียวเล็กๆเลยนะโอ้โหมันเล็กมากนะเพื่อนๆเล็กมากนะครับสำหรับ time frame ห้า day ซึ่ง สอง รอบก่อนอันนี้ พัมไปรอบละ เจ็ดสิบ ถึง ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับรอบนี้จะจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเราดูเนี่ยถ้าเราอยากจะ confirm ตัวแท่งเขียวตัวนี้ก็คือต้องรออีก ห้า วันก็คือประมาณสักวันที่ เจ็ดอ่ะเพื่อนๆวันที่ เจ็ด ตุลานะครับนะจะเป็นการ confirm ว่า อันนี้ไม่เขียวจริงหรือเปล่านะครับนะก็ต้องรอดูนะครับอาจจะรอวันแบบวันจันทร์เลยประมาณนั้นนะครับนะก็ พอดีกับที่ทางจีนกลับมานะเพื่อนๆนะซึ่งถ้ามันขึ้นเนี่ยนะฮะก็จะใช้อีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นถึงจะถึง หนึ่งแสน เหรียญนะประมาณสักแค่ เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นจะถึง หนึ่งแสน เหรียญใกล้แล้วนะเพื่อนมันจ่อมากๆเลยนะครับลุงชโลบอกว่ามีโอกาสจะเห็น หนึ่งแสน เหรียญในปีนี้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะมันอีกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์เอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ Bitcoin นี่น่าผมว่าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์น่าจะได้แล้วถ้ามันขึ้นจริงๆนะแป๊บเดียวนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ชาร์ตหกชั่วโมงกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเกิด divergence หล่อๆไปเรียบร้อยแล้วในขณะนี้สำหรับ Bitcoin นะครับนะเรียกได้ว่าราคายก low นะครับแต่ อาร์ เอส ไอ ตัวนี้ทำ low ใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ time frame ระดับใหญ่เหมือนกันนะหกชั่วโมงนะครับนะก็ต้องรอดูนะว่าหกชั่วโมงเกิด hidden bear di อ่าขอไป hidden bull di รอบนี้จะมาจริงหรือเปล่านะครับอารมณ์ก็เป็นแบบนี้นะเรียกได้ว่าราคา ยก low นะครับนะราคายก low แต่ indicator เนี่ยทำ low ใหม่นะครับนะก็เกิดเป็น hidden bullish divergence นะครับก็เหมือนกับตอนนี้นี่แหละนะราคายก low แต่ อาร์ เอส ไอ ทำ low ใหม่นะครับนะต้องรอดูนะว่าจะขึ้นไปหรือเปล่าถ้าขึ้นไป ก็แหมนะครับมีลุ้นนะครับเพื่อนๆนะว่าจะเป็น ขาขึ้นจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปตอนนี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการ support ช่วงนี้สามารถกดปุ่มจอยแล้วก็เข้ามาในแท็บ Community ตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาดูกราฟต่างๆที่ผมอัปเดตกันเอาไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับรวมถึงในไลฟ์ในเรื่องของข้อมูล Exclusive ต่างๆนะครับนะก็สามารถได้เข้าไปดูสำหรับ Member Only ตรงนี้กันได้นะครับนะก็ช่วงเป็นสิบ สิบวันแล้วนะเพื่อนนะพูดถึงในเรื่องของสุยกันไปในเชิงลึกสำหรับคุณรอพอนะครับ research ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แต่ถ้าจะมือซื้อตอนนี้ไม่ทันแล้วนะเพื่อนนะผมว่าอย่าไปไล่ราคาเลยฮะก็ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนะผมว่ารอมันย่อดีกว่านะครับนะแต่ก็ถ้าใครอยากจะเข้าไปอัปเดตก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับที่แท็บ Community ตรงนี้นะครับผมจะแปะเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในอนาคตมีไลฟ์อะไร Exclusive เนี่ยก็จะอยู่ในนั้นนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันเสมอมานะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ